เอาดีๆเขาน่ารักนะบุ๋มชอบนะชอบแบบว่ากับตุ๊กติ๊กน้อยแฟนของคุณใหม่พัชรีเขาค่ะ ใดๆเขาเล่นสนุกอะเขาเข้าขากันดี เนอะ เออถ้าใครมีโอกาสได้ไปหน้าเวทีนะทุกคนเขาจัดเต็มจริงๆนะบอกเลยแล้วเวลาเขาร้องเพลงเขาไม่ออมแรงเลยค่ะ <laughs> ไม่ออมแรงเขาเล่นเล่นจริงเล่นแบบว่าเออเล่นไม่กลัวไม่ห่วงสวยไม่กลัวเหนื่อยอ่ะเออใส่สุดทุกเวที สนุกสนานหยาบก็อันนี้ก็ ทุกเวที เนาะทุกเวทีเหมือนกัน เวทีไหนที่แบบไม่หยาบนี่ไม่ใช่นะคะไม่มีค่ะบอกเลยไม่มี ธนดลนะน้องๆเอาโยงเข้าหาลูกชายฉันอีกแล้วนั่นแหละ
ดังๆให้กับหัวหน้าสาวผู้นำทีมงานน้องใหม่เมืองชุมแพ เอาเล่นซื่อๆ อย่าไปยัดทาคือเพิ่น
เบิดคำสิเบา นั่งกองเขาละอยู่ข้างโลงบัว
เอา ไปนั่งหาซะแตกแต่ก็เขา
หิวเขา
อยากร้องเพลงเพิ่นยังร้องบ่ถือ
ว่าดีๆก็น่าอาย
เสียงปรบมือดังๆให้กับหัวหน้าสาวผู้นำทีมงานคอนเสิร์ตร่วมสมัยสาวหยีใหญ่ใหม่พัชรี ถือใจเจ้าไป
ถือใจล่ะพี่
ใครแน่เนาะ
ได้กินเบียร์ไปนี่
ฮะ
ได้กินเบียร์ไปซอยซอยพี่น้องฟังสอย
พอแล้ว
ซอยซอยพี่น้องฟังสอย
เออ
จังว่าดอกแต่บินความปลายเกียร์
เออ
แต่มาหอดอำเภอทาตูมบ่ให้ได้กินเบียร์จะของอยู่
จังว่าอันวังนึงนี่ข้อแห้งแห้ง
เออ
ไปได้แล้วเด้อ
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ไปได้แล้วพร้อมเงินแถมอีกต่างหาก
ไปได้แล้วไปได้แล้วคือกัน
ฮะ
ฝาก ผู้สาวซ้ำน้อย10 บาทโอ้ย คนละ5 บาท
ผู้ละ
พระยายตรง
คนโอ้ยพ่อใหญ่โต
พระยายตรงก็ถือแล้วบางอันนี้มันเถ่า
มันหยังหลาน
ขอบคุณค่ะ ปาดเบียร์จากผู้สาว เออกิน แล้วกินเหล่า มึงอย่ามาหลอกมันกินเหล่าแล้วมันฉี่มึงเด้
หัวหน้า อัน10 บาทว่างหันเพิ่นว่าให้แบ่งกันกับข่อยผู้ละหา
โอ้ยซุ่มปอบเอ้ย เอา
เอามาแบ่งกัน
5 บาท
ผู้ละหา
มึงจะมาจับเป็นหยองหยองแยงแยงไหล
แม่นหยัง
จังน้อยหล่อซุ่มนี่เมาหล่อล่อฉี่เขาไป ฉี่เขาใส่กล่องฟางเด้อฟางทางหีเขาเด้อ
บอกไปทั่ว
โอ้หลอน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆค่ะโอ้รายงานเนี่ยรายงานโตกับพี่กับน้องไปเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ลูกสาวหลาลูกไส้หลาไม่พัสลี
ครับ
ฝากตอนพี่น้องเพราะว่าจะเป็นฤดูกาลนี่หรือฤดูกาลต่อไปถ้ามีผลงานเพลงหรือการแสดงด้านหน้าเวทีออกมาฝากตอนพี่น้องฝากพี่น้องให้กำลังแรงใจน้ำในกันแล้วกันกับสำหรับพี่น้องด้านหน้าเวทีทุกมือทุกมือนี้รับพระพ่อจะเป็นพี่น้องตาตัวมือเราซื้อกัน
เอา หายใจบ่ออกตายข้ามองซะเนาะ
เอาเวลามันกระซับ
กระซับกระสิกระซับเกินไป
ให้เพื่อนไปจับหลังตี 2เลยป่ะ
แล้วกันนี้ว่าจัง
บ่ได้บ่ได้
ข่อยอยากโชว์ผลงานเว้ย
เดี๋ยวสิจับสลากหลังจากนี่ละเสร็จสิ้นหัวหน้าสาวผู้นำทีมงาน
โอเค เอาจะสั่นกระชับเฝ้าเขามองเฝ้าเขากรอบไปบัดที่นี่ซุ่มผู้ให้เขาไปผู้ดีสิร้องเพลง
คิ้วไฟลองสูง
คิ้วแม่นี่ละ
ฮะ
แม่
ว่าจังใดก่อวังหัน
อันซุ่มผู้ให้เขาไปผู้ดีสิร้องเพลงปลายฟ้า
แม่นติโนด
ผู้ใดผู้ให้แม่
ซุ่มชวนตัว
โอ้ยลูกแม่นี่แต่ผู้งามๆหาเบาหาว่า
ก้อนสิเข้าไปถ่ายรูปน้ำพี่น้ำน้องก้อนก็ได้
ถ่ายรูป
เพราะเป็นการเสียเวลาทุกคนชูมือสูงสูง อะแป๊บชี อะแป๊บชี อะอยากชี
เออ
อะมือกองมึงแค่ยกแขนแม่ไม่ได้บอกมึงยก เอาบาดที่นี่ขอให้พี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะ บ่แมนบอกอย่าเฝ้าเด้อพ่อข่อยร้องเพลงไปฟ้าก่อน อย่าเฝ้ามาจับ
อยากแจกแล้ว
เดี๋ยวหนูร้องเพลงไปฟ้าก่อนจ้าให้พี่น้องฟังเพลงไปฟ้ากับสมรมสาวหีเขี้ยวก่อน
เออ
อยู่น้ำบดขึ้นละมือนี่ งัวบ่มีผู้ใดได้เดี๋ยวข่อยจูงกับเฮียนเอง สิว่าอย่างเดียวหลังเวทีข่อยเรียกคนไกลอยู่
อย่าว่าไปเด้อ
หมู่บ้านได้ไก่ตี
ได้อีหลีแล้วมึง
ไปศรีสะเกษได้ไก่ตี มาสุรินทร์เขาก็ออกสร้างน้อยให้สิบ่ได้เอาเมียไปเลี้ยงตี เบ้าไปทั่วไปที่ไปหาท่าเพิ่นไปทั่ว
ขอบคุณค่ะข่อยก็คืดย่านอยู่ แม่เมื่อวานกูไปรับอยู่ศรีสะเกษกูได้ไก่ตี มื้อนี้มารับอยู่สุรินทร์กูสิบ่ได้สร้างน้อยจ้ะเนาะวะ
ใครจะดอกสร้างมันบ่ถือก็ไกลปานใด
ย่านเกิดอยู่เอาไปทำไม ซุปผู้ดีเข้าไปผู้ให้สิร้องเพลงดอกสัน
เอาไป
ว้าย
เอาไป
ผู้ใดมาขอเตยอยู่ดิ
เอ้ยเอ้ยแล้วอ่ะ
เดี๋ยวดิ
มันเต้ยเลย
บักหัวหยองเอาขาไม่แม่
ผู้ใด
มึงอะไร ครับผม
เอาไว้คอยไปน้ำมัวตี
จับมือได้อยู่เอาอาบน้ำไปนี่คือมนออกรอบเถอะ
อาบแล้ว เอาไปหาท่วงคนจะได้ท่วงจิกหลิกจกหลอกไว้เพื่อนในกระดาษ
ขนาดกูใช้แว่นตาเนี่ยกูยังหัวมันชกกับผม
เรามวน นี่แหละเขาบอกว่าเต็มที่กับทุกงานแล้วอ่ะ
สิว่ามนออกลอกจังไหนฟ้อนตั้งแต่ว่าล่ำก่อนวังเว้นผุนแม่
อันมันกินเบียร์กาอย่างกินเบียร์ตาอาช้างหรือตาควายตู้นี่คือเกลียดที ล่อมอ้อมเถอะ
ผมมีดอกเบียร์ตาควายตู้
เอาเพลงหยัง เอาเพลงหยังก็ได้ ข่อยมักเจ้า มา เอาเงินมาก่อน
เอาถามเอาแบบนี้
บอข่อยว่าเอาเม็ดท่านตะวันแล้วบังเกียรติขี้ดินละมอมอยู่ ก็สิคิดว่ากูขี้เดียดว่าเป็น
อะไร
ว่ากับชั่วโมงนี่มันต้องมีตัว เดี๋ยวขออนุญาตบอกขออนุญาตแก้ผ้าบอกกับชั่วโมงนี่ซะก่อน
นี่บาท
โอ้ยหัวหน้า
ป้าเจ้า
เอาพี่น้องเอ้ยพี่น้องถ่าเอาเด้อจักหน่อยนี่หัวหน้าร้องเพลงแล้วเพิ่นสิมีการจับรางวัลมีงัวสี่ตัวมีควายตัวหนึ่งแล้วก็มีหมูตัวหนึ่ง
เออ
แล้วก็มีงูเหลี่ยมอีกตัวหนึ่งเพิ่นสิจับสลาก
บ่แม่น
ฮะ
สุดข่อยมันเป็นแฟชั่น
เอาติเขาว่าแม่นเพิ่นเอางูเหลี่ยมมาจับสลากพร้อม
บ่ละ
เจ้า เจ้าอย่าไปไกลเราเด้อบาดนี่
จับมือได้ เป็นหยัง
ค่อยแล้วสิแข็ง บ่แข็งไว้
บ่แกงบ่แกงบ่แกง ครับผม
เออ
อ่ะอย่าดึงนี่หล่ะเด้อ อย่าดึงเด้อครับผม
นี่ เบิ่งมาคอยจับคอยจับ
บ่ดึงบ่ค่อย
คอยที่จับเจ้าไว้
ลูกปีกน้อยอย่าเฮ็ดข่อยเสียว วีบบ่ได้ว่าแต่มันเกลียดดินเงินก็เกลียดดินละมอม
อุ้ย บ่แม่นกำไว้ตั้งแต่2 โมงเช้าพุ่นติ
สาธุเด้อกำฉี่ดีกว่ากำตัวดอกกู เอาแพงหยัง เอาแพงหยังกันได้เนาะ ว่าข่อยรู้สึกว่าข่อยกับเราคนละเคิงโพดว่ะ
แบบไหน
ข่อยหู้แล้วว่าข่อยต้องเฮ็ดจังไดจังสิ ซ้ำกันกับเรา
เฮ็ดจังไหน
อ้าว เดี๋ยว
เอาเว้าอยู่นี่เจ้าเมาบ่ซ้ำกันติ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันบ่ซ้ำกันเด้เฒ่า เจ้าเห็นบ่เราเท่แลๆๆอยู่เราข่อยมีสติมันก็บ่คือกันแล้วเนาะ
เสียอยู่แต่ว่า
มันบ่เกิงกัน
บ่เกิงอยู่แต่ว่าอย่าไปกินเจ้ากินบ่ได้
บ่ได้จะเมาจะเมา
เอา
อย่าเว้าเจ้าไหนเอา
โอ๊ยบ่ฟังแล้ว โอ้
เอากินสันหัวหน้ากินกิน เดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้าหัวหน้า
ได้โอกาสเลย
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
มา
ฮะ
มันเป็นยังไงก็พี่ อันสุรานั้นแปลว่าเรา สุรานั้นแปลว่าเรามันกินแล้วเรานะพาให้เสียเวลา สุราคู่กับนาลี เจ้าสิไปหยัง เจ้ามาเบิ่งข่อยเจ้าก็แนมหน้าข่อยนะพ่อเย็บปอบนี่ จังไดเบิ่งแต่หีกูนี่แม่
โอ้ยเพิ่นบ่ได้เบิ่งมันเงยหน้าขึ้นมามันก็พอดีกันเนาะ
มันบ่แม่นดอก
เนี่ยเจ้าของอยู่สูงก็เพิ่นแหม
เออ ไปแล้ว นอนหลับบ่นอเจ้า แต่ข่อยอยู่กับเราซุมื้อเพื่อข่อยสินอนหลับบ่กินยานอนหลับบ่บ่แม่
อ๋อ ดูตีหน่อยอย่าบอกไปทัว
เอ้า
ผัวขา
เอ้า
ผัว
มันก็ได้กันเร็วแท้วะ
เดี๋ยวเมียร้องเพลงก่อนนะจ๊ะ
เออ
เดี๋ยวเจอกันหลังเวทีเป็นนำใส่ฟางให้หน่อยเออ อันยางไปหยังบ่ที่เนี่ย อันยางเขาไปหาหมูหาอีแม่เฮ็ดหยังบ่ที่เนี่ย
เอาย่างกับสิย่างไปทาเจ้าอยู่หลังหันแล้วจักหน้อยเนี่ย
โอ้ย
เขาไปเนี่ยเขาไปหาแล้วเนี่ยไปจกหีแล้วเหรียญคือข่อยปูนี่
บักหาค่อยเสียกเลย อันนี้ ย้อนว่าเจ้าของ เกิดมาดนเลยเขา อยากจีบอยากเว้า เจ้า ไม่ เอ้า เดี๋ยว
เอา เดี๋ยว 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 หัวหน้า หัวหน้า
อีกตกแล้ว
เดี๋ยว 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 ขออนุญาตประกาศไปยังเจ้าภาพ
ก่อนนี่มันเป็นยังไง
ขออนุญาต ธรรมดาละบ่สิ้นครับ เพราะว่าปกติแล้วเราใส่กระด้งนะสองข้าง แล้วบ่ได้ใส่ปีกแบบนี้จักเทื่อ
กระด้งแม่งนี่ว่ามันกระหัง ขอบคุณค่ะ